น้ำดื่มสิงแจกฟรีนะคะ
อ๋อน้ำดื่มแจกเทศกาลเหรอครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มสิงห์ครับเพื่อนๆ เขาแจกช่วงเทศกาลปีใหม่อะนะครับ ที่ปั๊มปตทบางนานะ ขาออกนะ วันนี้คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะครับ คนก็ยังเดินทางสัญจรกันเรื่อยๆนะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ วันสุดท้ายของปี หกเจ็ด แล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวโยมาจัดนี่เลยครับ ขนมนะบ้านอัยการนะ แล้วก็ฮอกไกโดนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของกันนิดหน่อยครับผม แล้วร้อนๆแบบนี้นะเพื่อนๆนะคลายร้อนด้วยครีม milk นะโยออเดอร์แบบโคนมานะครับ อันนี้เลย อ่ะ จัดเลย อืม หอมมาก นุ่มมากเพื่อน เหมาะกับการเดินทางนะครับ อืม โอเคเลยครับอ่ะภาพรวมนะโยให้ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ก็ไปลองได้นะครับที่ฮอกไกโดนะ เป็นโคน soft cream milk นะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับ